Tarottt Horo Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ให้ความสนใจผลงานของ Tarottt Horo Channel คุณผู้ชมคะ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป อาจารย์เปิดสอนการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโรตหรือไพ่ทาโร่สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสไตล์ทักษะการอ่านตีความหมายไพ่ทาโรตเชิงจิตวิทยาและปรัชญา อาจารย์เปิดสอน2คอร์ส ได้แก่ คอร์สระดับพื้นฐาน เหมาะกับผู้ที่เริ่มต้นอ่านไพ่ทาโรต์สำรับมาตรฐาน และคอร์สระดับพัฒนา skill เหมาะกับผู้ที่มีพื้นฐานอ่านไพ่ทาโรต์เป็นแล้ว ต้องการฝึกอ่านไพ่ทาโรต์เฉพาะด้าน อาทิสำหรับไพ่เกย์ทาโรต์ความรักกลุ่ม LGBTQ หรือสำหรับไพ่โรแมนติกทาโรต์ความรักดราม่า หรือสำหรับไพ่ Vice Versa ทาโรต์ที่มีความหมายซับซ้อน หรือสำหรับไพ่อื่นๆ หากคุณผู้ชมสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามช่องทางนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่เกย์ทาโรต์ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2565 ของชาวราศีมังกรได้แก่ The Protector, Nine of Wands, Man of Coins, Seven of Swords, Five of Wands, Eight of Wands, Five of Cups, The Sun, Nine of Wands, Five of Swords and Two of Wands เอาล่ะ ชาวราศีมังกรคะ มาดูความหมายของไพ่เกย์ทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร เรื่องมีอยู่ว่า คุณผู้ชมคะ อาจารย์ขอโทษนะ ที่อัปโหลดวิดีโอคลิปนี้ล่าช้ามาก เนื่องจากอาจารย์ไปฉีดวัคซีนค่ะจำเป็นต้องพักผ่อนให้ร่างกายแข็งแรงก่อน ก็เลยทำงานไม่ทัน ยังมีงานค้างอยู่อีก4ราศี ครั้นจะหยุดทำดื้อๆก็เกรงใจคุณผู้ชม จึงตัดสินใจทำต่อให้ครบ 12 ราศี ขอให้คุณผู้ชมถือว่าชมคลิปนี้ไปจนกว่าจะได้พบกันอีกในคลิปหน้า ประมาณกลางเดือนมิถุนายนโน่นเลยนะคะ และเนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่เกทาโรต์ในวิดีโอคลิปนี้ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีความรักแล้ว ไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรที่มีความรักแล้ว ในช่วงนี้คุณเหนื่อยใจเหลือเกิน สาเหตุเพราะเจอพฤติกรรมคนรักเอาแต่ใจตัวเอง ทำอะไรให้ไม่เคยพอใจ ไม่เคยว่าดี แถมยังตัดพ้อต่อว่าประชดประชัน พูดให้คุณเสียใจ แต่ไหนแต่ไรมาจนถึงวันนี้ ในฐานะที่เป็นคนรักกัน คุณถือว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว คุณใส่ใจดูแลเขามาตลอด ไม่เคยบกพร่องต่อหน้าที่ แต่ช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ ราศีมังกรอาจมีปัญหา จึงไม่มีปัจจัยมากพอที่จะเอาใจคนรัก จริงๆแล้วคุณอยากจะเถียงเขาเหลือเกินค่ะ ขอให้เขาเห็นใจคุณบ้าง แต่ก่อนนี้ราศีมังกรดูแลคนรักดีมาก คุณผู้ชมดูภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ที่อยู่ในมืออาจารย์ใบนี้นะคะ จะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพ เป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังอุ้มชูเด็กหญิงตัวเล็กๆ ด้วยความทนุถนอม ภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้ เปรียบดั่งความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ที่ปฏิบัติต่อคนรัก คุณดูแลคนรักราวกับเป็นลูกเลยค่ะ มอบทั้งความรักความอบอุ่น บางครั้งคุณช่วยเหลือคนรักทั้งๆที่ตัวเองเดือดร้อนก็เคยมาแล้ว และคุณก็ไม่เคยบ่นสักคำค่ะ ขอเพียงแค่เห็นเขามีความสุข คุณก็มีความสุขไปด้วย แต่ตัวคนรักนั่นแหละ นิสัยเอาแต่ใจตัวเอง เขานึกถึงแต่ตัวเอง มองในมุมแต่ของตัวเองเท่านั้น และไม่เคยสนใจ ไม่เคยมองดูสถานการณ์ในตอนนี้เลย คุณอาจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจก็ได้ ถ้าราศีมังกรไม่มีปัญหาเรื่องเงิน คนรักก็เรียกร้องอย่างอื่น ซึ่งปัญหาในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของคนรักแต่ละคู่ไม่เหมือนกันหรอกนะคะ และวันนี้ถ้าชาวราศีมังกรบางคนไม่สามารถสนองความต้องการของคนรัก แต่ในเมื่อว่าคุณรักเขาแล้วจะทำอย่างไรได้ อยากจะพูดให้เขาเข้าใจคุณก็เป็นเรื่องยาก ดีไม่ดีพอคุณเอ่ยออกมา เขาก็จะตัดบทหาว่าคุณเรื่องมาก ในที่สุดก็จะทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าคุณรู้นิสัยคนรักดีว่า ไม่ชอบให้ใครไปขัดใจเขา ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา ก็ได้แต่เก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ข้างใน อย่าแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเลย เพราะเดี๋ยวจะเป็นสาเหตุทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำราวกับว่าคุณไม่เสียใจ ไม่ถือสาคนรัก ปล่อยเขา เขาจะบ่นอะไรก็เรื่องของเขา คุณฝึกทำใจให้ได้ มองข้ามให้ได้ เพราะคุณตกผลึกในใจได้ว่าก็คุณรักเขา ฉะนั้นก็ต้องทนค่ะ ดังนั้นในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน คุณจึงต้องเล่นบทเสแสร้ง แกล้งทำเป็นไม่สนใจ กับคำพูดเสียดสีกระแนะกระแหน ประชดประชัน ตัดพ้อต่อว่าของคนรัก ทำเป็นไม่ถือสาหาความเขา เมื่อคุณทำแบบนี้แน่นอน คนรักก็ได้ใจสิคะ นึกอยากจะวีนเหวี่ยงขึ้นมาตอนไหน เขาก็ทำโดยที่ไม่เกรงใจคุณ ไม่ให้เกียรติคุณ ราศีมังกรบางคน เจอคนรักฉีกหน้า ท่ามกลางเพื่อนฝูง ท่ามกลางคนมากมาย เมื่อเวลาที่เขาไม่พอใจ เขาก็วีนขึ้นมาดื้อๆแบบนั้น และคุณต้องคอยแก้ไขสถานการณ์ หาทางเอาเขาลงให้ได้ ดังนั้นราศีมังกรจะต้องพัฒนา skill เตรียมรับสถานการณ์พฤติกรรมวีนเหวี่ยงของคนรัก โดยไม่คาดฝันอยู่บ่อยๆค่ะ เมื่อความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรต้องมาเจออารมณ์วีนเหวี่ยงของคนรักเกิดขึ้นแบบฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวอยู่บ่อยๆ บางครั้งคุณก็รู้สึกเสียใจค่ะ ถามว่าคุณรักไหม คุณรักเขามาก แต่พฤติกรรมแบบนี้ต่อให้รักแค่ไหนก็ทำใจยากค่ะ ยิ่งคุณมีความคาดหวังสูงต่อคนคนนี้ และมีความคาดหวังสูงต่อความรักครั้งนี้ ยิ่งทำให้คุณเสียใจค่ะ บางครั้งคุณย้อนมาถามตัวเองว่าคุณรักคนผิด คุณเลือกคนผิด ก่อนหน้านี้ช่วงที่คบกันแรกๆ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะดีค่ะ และทำให้คุณหลงรักเขามาก หวังจะคบเขาจริงๆจังๆ แต่พอมาเห็นพฤติกรรมคนรักเอาแต่ใจตัวเอง เขาคิดอย่างเดียวว่าอยากได้อะไรต้องได้ และต้องการหลายๆอย่างจากคุณมากจนเกินไป ถ้าไม่ได้แสดงว่าคุณไม่รัก เอาความพึงพอใจของเขามาตัดสินความรักของคุณ ตรงนี้แหละทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมาก คุณจึงไม่อยากมีความคาดหวังต่อความรักครั้งนี้แล้ว และไม่อยากจะคาดหวังในตัวคนรักอีกแล้ว แม้ว่าแต่ก่อนเคยดีต่อกัน เราจะมั่นคงในความรักต่อกัน ทุกอย่างที่พูดมามันคืออดีต แต่วันนี้เหมือนคุณได้เห็นเขาลางว่าคาดหวังอะไรไม่ได้เลย และคุณก็ได้เห็นท่าแท้ของคนรักแล้ว ถ้าคุณยังคงจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา คุณต้องยอมรับพฤติกรรม dark side ด้านมืดนี้ของเขาให้ได้ สุดท้ายชาวราศีมังกรบางคนอาจตกผลึกในใจได้ว่า ไหนๆคุณได้หลวมตัว หลงรักปักใจเขาไปแล้ว ก็จะลองดูอีกสักตั้งหนึ่งค่ะ แม้ว่าใจลึกๆ คุณเสียใจมาก วันนี้คุณได้เห็นท่าแท้ของเขาแล้ว แต่เป็นเพราะคุณยังรักเขา คุณก็เลยขอทำตามหัวใจเรียกร้องไปก่อน ลองดูอีกสักตั้งหนึ่ง วันนี้ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา คุณพยายามศึกษาอุปนิสัยใจคอว่าคนรักเป็นคนประเภทไหน เอาละคุณรู้ว่าคนรักเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองและเขามีนิสัยอย่างอื่นอีกไหม ถ้าเป็นไปได้คุณจะพยายามค่อยๆแก้นิสัยเขา ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิด หวังว่าสักวันหนึ่งคงจะแก้ไขเขาได้ ทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ ก็เพราะว่าไพ่ใบสุดท้าย คุณได้ไพ่ที่มีความหมายว่าโซเมตค่ะ ความรักประเภท soulmate หมายถึงคนหนึ่งเกิดมาเพื่อคนหนึ่งค่ะ ในเมื่อว่าเราเกิดมาเพื่อเขา เราเลยต้องมารองรับพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักทุกรูปแบบ เพราะเขาจะไม่ทำพฤติกรรมแย่ๆกับคนอื่น คืนเขาทำกับคนอื่น เขาโดนจัดการแน่ ฉะนั้นเขาก็เลยกดตัวเองเอาไว้ แล้วมาลงที่คุณนี่แหละ ถึงเราจะเจ็บปวดเสียใจกับการกระทำของเขา แต่เราก็ตัดใจจากเขายาก ไม่รู้ว่าทำไม เอาละชาวราศีมังกรคะ เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีมังกรว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีมังกร Attraction เอาเป็นว่าถ้าชาวราศีมังกรคนใด คุณมีคนรักเป็นประเภท เอาแต่ใจตัวเอง ไร้วุฒิภาวะจึงทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจ กับอารมณ์วีนเหวี่ยง เวลาที่ขัดใจเขา เอาเป็นว่าถ้าคุณยังรักเขา การที่คุณจะต้องอยู่กับคนที่มีปัญหาทางด้านจิตเภท ป่วยเป็นโรคหลงตัวเอง และโรคฮิสทีเรีย ซึ่งในสังคมสมัยนี้เป็นกันมาก ลองศึกษาจิตวิทยาให้ได้รู้ อาการของโรคจิตเภท ในการรักษาหรือแก้ไขโรคเหล่านี้ หรือถ้าหากคุณสนใจ ติดต่อมาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์ก็ได้ค่ะเอาล่ะ ชาวราศีมังกร ถ้ารักแล้วก็ต้องอดทนและเข้มแข็งนะคะ คุณจะมีอาจารย์อยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะ ถ้าคุณยังไม่ร้างลาเลิกรากัน เราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมังกรในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ